Seven Lakes.
หนาวมาก It's like 10 degrees here.
Left, right.
So left or right? Don't run there.
อะไร
Good morning, wakey wakey.
Wake up. So it's 5 a.m.
Good morning once again.
Yeah, it's 6:40, still dark.
เช้ามาก หนาวมาก แล้วก็มืดมาก เงียบมากด้วย คือตอนนี้ไม่มีใครเลย คือแบบ6โมง
Today we're going to
Seven Rila Lakes.
Go.
The place that Danny wanted to go for forever.
Yeah, I was waiting for her to go together. Now finally, we're gonna make it. So let's go.
You're right here.
หนาวมาก It's like 10 degrees here.
Yeah, it's pretty cold here.
I had three layers with me. And anyone who plan to come here, one thing that is very recommended to bring is the sunglasses. ตอนแรกนึกว่ามันไม่ได้อันตรายขนาดนั้น แต่ด้วยความที่แบบเรามาตอนที่เช้ามากๆ แล้วพระอาทิตย์มันก็ขึ้นมาพอดีอะทุกคน มันมีจังหวะหนึ่งที่แบบเรากำลังจะเลี้ยวอะคือพระอาทิตย์มันอยู่ระหว่างต้นไม้ และทางโค้งตรงนั้นอะแสงมันแยงตาพอดีจนแบบมองไม่เห็นถนนเลย Quite dangerous. And then we going up there, we'll take the lift 20 minutes.
Okay, bye.
Such a blue sky. ตรงนี้เป็นที่ซื้อตั๋ว
Tickets are, it's a two-way ticket. For the lift, per person is 20 levs.
ประมาณ400
If you go just one way, it's 12 levs.
ใช่
Let's head there.
I wanna show my socks.
So proud. Proudly.
Yeah, that's done.
Ooh, actually it's not 10 degrees, but it's 5.
Latest updated date. We need the backpack on the front, yeah.
Ah, in front. Okay. ทุกคน นี่คือ original Christmas tree. Usually I see from the one for decoration.
คือปกติเคยแต่แบบเวลาขับรถผ่านแล้วก็เห็นจากแบบมุมข้างล่างใช่ไหมเพราะว่ามันสูงมาก แต่คือนี่คือครั้งแรกที่เราได้เห็นมาแบบกับยอดของมันดูสิมันดีมาก
ตรงนี้คือเขากำลังรอจะไป เนี่ยคือวิธีขึ้นแบบนี้เลย แล้วก็ไปเลย
How was it?
Amazing.
Amazing.
ทุกคนถ้าสมมติว่าใครขึ้นมาแล้วอะตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นที่เดียวที่มีห้องน้ำให้ใช้แล้วก็แบบซื้ออะไรกินกาแฟต่างๆ เพราะว่าต้องใช้เวลาขึ้นไปข้างบนประมาณ 4 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับแบบความเร็วของแต่ละคนในการขึ้นไปด้วยเนาะ You ready?
Yes.
คนไม่เยอะเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าเพราะมันยังเช้าอยู่หรือเปล่า แต่เราคิดว่าถ้าคนจะมาก็ควรจะมาตอนเช้า
It's just the first 200-300 meters that are the hardest point of the hike. After that it's easier. So am I?
สวยมาก โอเค let's go. ทุกคนหอบชิบหายมาจากตรงนั้นอะ How's it?
Nice. It's still way to go.
Okay, let's go.
Let's go.
เรามาถึงตรงนี้แล้ว คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นทะเลสาบอันแรก เรียกว่า the lower lake.
Actually, the last.
Oh, it's the last?
Yeah.
But it's the first one that we saw. ที่นี่เรียกว่า Seven Rila Lakes หรือทะเลสาบทั้งเจ็ดแห่งเทือกเขารีลา Set
Rila Talesa Chandet. I'm not gonna say it in the next half an hour.
ทะเล
Okay, I'm gonna try.
ทะเลสา
ทะเลสาบ
ทะเลสาบ
ทั้งเจ็ด
ทะเลสาบตังเจ็บ
ทะเลสาบทั้งเจ็ด
ทะเลสาบตังเจ็บ
แห่งเทือกเขารีล่า
เห็นตึกเก่าในรีล่า
โอเค somehow <laughs> โอเค go.
ถึงอีกอันหนึ่งแล้ว
This is the fish lake.
นี่คืออันที่เราเจอตอนแรก ดีมากเลยอะทุกคน ใช้คำว่าสวยได้สิ้นเปลืองมาก
จริงๆที่เนี่ยเป็นหนึ่งใน one of the top 10 tourist attractions in Bulgaria. อ้าวหนูมีอีกอันหนึ่งแล้ว เรียกว่าอะไร
It's supposed to be the trefoil.
The what?
Trefoil.
นั้น
It's called trefoil because it's like the leaf of one of the trees that we have here in Bulgaria.
อ๋อ
เออ นั่นแหละทุกคนคือมันเป็นหนึ่งในที่ที่แบบใครมาบัลแกเรียต้องมาเที่ยว มีสองวิธีที่แบบจะมาได้ก็คือขับรถมาเอง หรือไม่ก็จ้างแบบไกด์ที่เขาจะเป็นคนพามา เพราะว่าที่เนี่ยขับรถพวงมาลัยทางซ้าย แล้วทางที่ขึ้นมาแล้วนี่ว่าอันเนี้ย consider as a dangerous road หรือเปล่า แล้วนี่ก็บอกว่ามันมีบางช่วงเหมือนกันที่มันค่อนข้างอันตราย ทางโค้งมันเยอะ แล้วก็เป็นถนนแค่แบบสองเลน แต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะ อยากจะมาด้วยวิธีไหนมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป ขับรถมาเองก็สะดวกสบายในหลาย ๆ อย่าง parking ก็5เลฟ100จอดได้ทั้งวันเลย
Beautiful, right?
Very nice. ทุกคนเรากำลังจะมาถึงทางแยกที่เราไม่รู้ว่าทางไหนจะเป็นทางที่ได้ไปเห็นวิว
I think that this is the place that we need to take left, right?
So left or right?
Left. I bet on left.
So left, right? <laughs>
This guy just told me that this is the way if you wanna go to the top there. I think that this is the wrong way.
I mean, it's not the wrong way, but this is the way down. And this is the way that we can see one or two more beautiful views. Yeah, let's go.
Let's go. คนที่ไปทั้งสองทางเลยทุกคน มีคนที่ไปทางซ้าย แล้วก็มีคนที่ไปทางขวา แล้วก็มีคนที่ไปทางซ้ายแล้วเลือกที่จะมาทางขวาตอนขึ้นทาง มาดูกันว่าเส้นทางนี้จะพาเราไปหาวิวที่ไหน คุณได้ยินเสียงกระดิ่งก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งปะตอนแรกเรานึกว่ามีคนเล่นดนตรีเว้ยแต่เปล่ามันคือเสียงม้า ทุกคนเห็นป้าม้าสามตัวนั้นอะเลิศมากเรารู้สึกว่าที่เนี่ยมันจะเป็นสวรรค์ของคนที่แบบ fans of hiking อะ
Here the lakes are in the Rila mountain, highest mountain top on the Balkans, 2,925
Wow.
meters.
This is the kidney.
นี่ก็มีป้ายแบบกฎข้อห้าม
คนคือมันดีขนาดนั้น จริงๆนะ ถ้าใครมีโอกาสมา มาเหอะขอร้อง
มีปลาว่ะทุกคน
Nemo, is that you?
หนีโม่เลยนะ
ทุกคนมาที่เนี่ย คือถึงมันจะไม่ได้มีป้ายบอกทางว่าแบบอยากไปตรงนี้ต้องไปทางนี้ คุณไม่ต้องกลัวหลงนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะหลง คุณจะมีเพื่อนหลงไปกับคุณแบบเต็มไปหมดเลย ถ้ามาตอนหน้าหนาวแล้วแบบหิมะตก แล้วทะเลสาบตรงนี้มันกลายเป็นน้ำแข็งก็คงจะเป็นอีก feel นึง แต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะทนความหนาวและความลื่นได้มากแค่ไหนสวยอะไรขนาดนั้นวะ ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจ
มันสวยอะไรได้ขนาดนั้นนะทุกคนคืออยากให้มาเห็นกับตามากๆอ่ะ
แต่จริงๆคือแบบตรงที่จอดรถอะโคตรหนาวเลยเว้ย
ตอนแรกใส่เสื้อสามชั้น ตอนนี้เหลือชั้นเดียวแล้ว เพราะว่าหนึ่งการที่เราเดินขึ้นมามันก็เหนื่อยใช่ไหมมันก็ร้อน เราก็เหงื่อออก แล้วก็เริ่มถอด layer แรกพอผ่านไปอีกสักพักหนึ่งเปียกทุกคนเปียกยันแบบสายกระเป๋าอะ layer ที่สองก็ต้องออกไป
Babe,
Yes.
are you ready for hiking?
ทุกคน
We're gonna make it.
มันไม่ใช่ทางลาดอีกต่อไปอ่ะ อ่ะ มีป้ายว่ะ
เราเดินมาจากทางนี้ เราเจออันนี้ก่อน แล้วเราก็มาเจอ Fish Lake แล้วเราก็มาเจอ the trefoil. Oh, this one is the twin.
We are here, right here.
โอเค เราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น the kidney
We're going up here, seeing the eye.
แล้วเราก็
Let's go.
Let's go.
นี่เป็นป้ายแรกที่แบบเห็น
แต่ทุกคน โอเค If you're not Bulgarian, it's not gonna be useful for you, so that's okay.
Look from this side. Wow.
ดูเหมือนคิดนี่เลยอย่างทุกคน
Yeah, it looks like kidney from here.
Let's go. This is called
The twin.
the train.
Yes, Bliznaka.
Looks like endless route. But it's okay. It's absolutely gorgeous. คนใจเต้นตุบตับมาก
อยู่ตรงไหนก็เห็นวิวที่สวยอะเราคิดว่าเราได้คำตอบกับการสับสนว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาดี ทุกคนเห็นทางตรงนั้นปะเราคิดว่าถ้าเราเลือกไปทางซ้าย มันจะคือเส้นทางนี้เลยแต่ทางที่เราเลือกมาทางขวาคือทางที่เราได้เดินลงไปเห็น Kidney Lake ข้างล่าง แต่ว่าไม่ได้แปลว่าถ้าเราเดินมาทางซ้ายแล้วเราจะไม่เห็นนะทุกคนคือมันก็เห็นอยู่ดีแค่มันแบบไม่ได้ลงไปข้างล่างมันเหมือนเป็นแบบ shortcut ถ้าในมุมเรารู้สึกว่าถ้าได้เดินเดินลงไปอ่ะมันก็ดีกว่าเพราะว่ามันได้เห็นวิวที่มันแบบใกล้ๆสวยมาก
I'm Hugh.
ตอนนี้เราอยู่ที่ The Eye Lake น้ำใสมากอะทุกคน
อร่อย
อันนี้คือ lake ที่ 6 แล้ว
ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าอันที่ 7อยู่ที่ไหน เพราะว่ามันไม่มีป้ายบอกทางอะทุกคน คือมันมีนะ แต่ว่ามันมีน้อยมาก มันไม่ได้แบบบอกทางตลอดเวลา แต่คิดว่าหนึ่งเหตุผลที่เขาไม่ทำป้ายบอกทางเพราะว่าจริงๆอะคนจะไปทางไหนก็ได้คือทุกที่ที่ขึ้นไปอะมันสวยหมดเลยเว้ยเราเลยรู้สึกว่าเออเขาคงไม่ได้แบบอยากบังคับว่าแบบโอเคเอาป้ายมาวางไว้คนจะได้ตามไปทางเดียวๆกันอะไรเงี้ย อันนี้เดานะส่วนตัว
I need to finish clean first, but
One thing that I noticed, there is no trash bin around, but there also no trash.
There are rules and
นั่นแหละทุกคนคือมันมีกฎห้ามแบบทิ้งขยะต่างๆคือหลายๆที่เราก็เห็นว่ามันก็มีกฎก็ยังมีคนที่แบบทำอยู่ดีเรารู้สึกว่าที่เนี่ยทุกคนค่อนข้างช่วยกันรักษาความเป็นธรรมชาติของมันไว้ There are no staff around that need to like keep an eye on you if you're gonna jump or if you're gonna throw the trash somewhere you're not supposed to.
คือดีมาก ทุกคน follow the rule โอเค ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะ เพราะว่าหิวมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันค่ะเช้า
Ciao, ciao.
เราไปต่อ
สองทางใช่ไหมทางนี้ แล้วก็ทางข้างบนตรงนั้น เราหาในเน็ตจากแผนที่ แล้วตอนนี้ก็ดูตอนนี้กว่าแล้วเราไปทางซ้ายก็ไปค่ะ
Go, baby, go.
ทุกคนจักแร้เปียกแล้ว
From here it looks more like an eye. ใช่ไหม <laughs> Can you read? Good job.
I think that we arrived.
ถึงแล้วทุกคน
ทะเลสาบที่สุดท้าย which is called the Tear Lake
Yellow.
ใช้เวลาประมาณจาก9โมงวันนี้เที่ยง 17 ประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆ
เราขึ้นไปดูวิวจากข้างบนกัน I thought that this gonna be the highest one.
But actually we just saw there's another part that we can go. ลองขึ้นไปดูกัน ไหนๆก็มาแล้ว Let's go.
There is snow.
Yeah. Slippery
Yeah, be careful.
เราเดินมาจากตรงนั้น ทุกคนถึงแล้ว
เป็นอีกฝั่งหนึ่งของเขาอะคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สูงสุดแล้วแหละ
These people told me that from this point right there, you can see the seven lakes.
โอ้
There is a very beautiful view.
This is my top one at the moment. ตั้งแต่ตอนที่แบบคบกันแรกๆ Danny เคยบอกว่าเออเนี่ยมันมีที่เที่ยวตรงนี้แบบสวยมากๆ Danny ก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน แล้วเราก็เลยคุยกันว่าแบบเออถ้าได้มาเที่ยวบัลแกเรียเราจะมาที่นี่ด้วยกันแล้ว Danny ก็ทุกครั้งที่เพื่อนชวนนางปฏิเสธตลอดเลยน่ารักมาก
ทุกคนคือแบบถ่ายไม่ทัน ด้วยความที่ Danny เป็นคนที่เดินสะดุดบ่อยมาก
แล้วเวลาเราเห็นอะเราก็กลัวนึกออกปะเราไม่ได้กลัวว่าเราจะหล่นแต่คือเรากลัวว่า Danny จะหล่นทุกคนดูรอบข้างดิถ้าสะดุดอะไปนู่นเลยเด้อสะดุดอีกทางนึงไปนู่นเลยเด้อ
Baby,
อะไร
you're too much.
แบบ
I love you.
I love you.
Don't run, babe. Don't run เลยแบบ
เราเห็นครบหมดเลยทุกคน
ใช่ Seven of them.
หนึ่ง
ไหนหนึ่ง
สองสามสี่หก
ห้า
I'm gonna start from again. หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด Right?
ใช่ อันนี้คือ the eye is the deepest, right?
The deepest lake.
ดีมาก ดีมากจริงๆ สวยมาก
Final point of our destination.
Yeah, finally.
We
ตรงนี้เป็นจุดที่ตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจจะขึ้นมานะทุกคน We saw some people walking up here. That's why we just like, okay, why not, as we are here already, because over there we can see just like six lakes together. You cannot see the tier.
The tier, yeah, because it's right behind us.
Yeah, exactly. From down there up here, how long does it take?
Not much, half an hour.
Half an hour. ก็คือจากตรงนั้นนะจุดแรกที่คิดว่าเป็นจุดสุดท้ายแล้วขึ้นมาตรงนี้อีกนิดนึงชันนะคือเหนื่อยได้แหละ แต่ว่าใช้เวลาประมาณแบบครึ่งชั่วโมงเองทุกคน แล้วก็ the operation time
Of the lift?
of the lift.
Between 8:30 and 6:30 during the weekends.
6:30 p.m.
Yeah.
How about a
The weekday, I don't know.
weekday? <laughs> ก็คือเราไม่แน่ใจนะว่าในวันแบบธรรมดาเขาเปิดถึง6 โมงครึ่งไหมแต่ว่าวันเนี้ยที่เรามามันเป็นวันอาทิตย์
ซึ่งมันมีป้ายเขียนบอกไว้ว่าเปิดให้บริการตั้งแต่8โมงครึ่งตอนเช้าจนถึง6โมงครึ่งตอนเย็น ถ้าใครแบบมาเที่ยวบัลแกเรียที่นี่คือแบบที่ที่ควรจะมา The best time to visit here?
It's between June and September. Yeah.
ก็ประมาณช่วงทุกคนเครื่องบิน
ก็คือช่วงที่น่ามาเที่ยวที่สุดก็คือตอนระหว่างเดือนมิถุนาจนถึงเดือนกันยาอะไรเงี้ย
ช่วงอากาศที่ดี จริงๆถามว่าหนาวไหมคือมันหนาวเป็นบางจุดอะทุกคน ด้วยความที่เรามาตอนเช้าอะเราถึงตอนเช้ามากๆซึ่งอากาศตอนเช้ามันหนาวอยู่แล้วอะแต่ตอนเนี้ยที่นั่งอยู่อะคือด้วยความที่มันสูงมันก็ยิ่งใกล้พระอาทิตย์ถูกปะคือรู้สึกว่า burn มาก I feel like my legs are burning. <laughs> Anyway, like you better prepare like at least a jacket, so
A proper jacket,
a proper jacket, a proper shoes.
shoes for hiking, some food, you can prepare some snack, you can prepare lunch.
Water is the must.
Water is a must. If you want, you can bring some sunscreen, as we said that.
ถ้าใครกลัวความสูงนะทุกคนขอบอกว่า
อาจจะไม่ได้ enjoy กับลิฟต์ขนาดนั้นนะด้วยความที่มันไม่ใช่แค่แบบนั่ง 5 นาที 10 นาทีทุกคน 20 นาที มันจะเป็นเส้นทางที่ทรมาน แต่มันก็มีทางให้เดิน แต่คือทางเดินอะมันก็จะใช้เวลามากขึ้นนิดนึง คือเรารู้สึกว่าคือเราอะชอบ คือเราสนุก
I enjoyed a bit for you, but in the same time, it's like it's too open, it's one seat and one restraint that it's not <laughs> holding you at all.
อืม อืมใช่
You can still give it a try and face your fears.
มัน worth it จริงๆนะทุกคน enjoy กับการแบบมองนู่นมองนี่มองซ้ายมองขวามองข้างหลังมองข้างหน้าอะไรเงี้ยด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกของเราที่ได้นั่งแบบนี้แหละปกติเคยแต่แบบที่มันแบบปิดที่มันแบบเป็นกระจกล้อมรอบไม่เคยนั่งอันที่มันแบบ open area ขนาดนี้
Okay, so it's time for you.
So please to con got like, got share, and got subscribe. เป็นกำลังใจให้ Danny and my wife <laughs> ด้วยนะครับ
Excuse.
So we'll see you guys next time, and we'll see where we're gonna take you guys to.
Yeah, we hope that you enjoyed the video. So
Yeah, I hope you guys enjoy it, and if you did, please click.
please to come, got like, got share, and got subscribe.
Yay! Thank you for taking me here, baby.
I thank you that we can share this moment.
I got a companion here. Doggy, wait for us. Don't run, my friend.
Understand why the dog barks here.
Way better. <laughs>
Doggy, please to come, got like, got share, and got subscribe, okay? Okay, my? And don't forget to press the ring bell. Or you don't like my video, that's why I run away from you, huh? Come back, Leo. Go share and go subscribe, okay? I don't need my wife anymore.
Oh,
Wait for me.
see if he's gonna wet. <laughs> He wet for you, literally.
Yeah, he's my friend.
<laughs>
Thank you for waiting for me, bro. Let's go. Good night, mate. Let's go. Oh, it's slower, so you're gonna catch yourself, okay?
Okay,
Ah, okay.
let's go.
Let's go.
สวัสดีทุกคน
สวยมาก
สวยมากเลยที่สุด
มาก
Seven Rila Lakes ทะเลสาบทะเลสาบทั้งเจ็ด <laughs> ดังเก่งมากทะเลสาบ
ทะเลสาบทั้งเจ็ด
ทะเลสาบทั้งเจ็ด
แห่งเทือกเขา
แข่งตึงขาว
วีล่า
รีลา
ทะเลสาบ
ทะเลสาบทั้งเจ็ด
ทะเลสาบ
ทะเลสาบทั้งเจ็ด
แห่งเทือกเขารีล่า
แข่งตึงขาวรีลา
เก่งมาก